วันนี้ตรงกับวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันนี้อาตมาภาพ ได้นำพาคุณยายนะมาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลจักราช อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะมาตั้งแต่ สิบโมงเช้า แล้วก็ได้แลเห็นผู้คนมากมายในโรงพยาบาล ก็เลยปรารภคุยกับคุณยายว่าอาตมาภาพก็คงจะไม่สะดวกในการที่จะรอคุณยายตรงนี้นะเพราะว่าที่โรงพยาบาลคนมากมายจริงๆ คุณยายก็บอกว่าคุณยายก็คงจะต้องใช้เวลานี่ก็หลายชั่วโมงในการตรวจร่างกาย แล้วก็ต้องรอรับยาหรือคุณหมออาจจะให้นอนในการที่จะรักษาด้วยน้ำเกลือหรืออะไรอีกมากมายหลายอย่างนะอาตมาภาพก็เลยขอตัวนะมาพักอยู่วัดข้างๆโรงพยาบาลก็แล้วกันนะแล้วก็ได้มายังสถานที่ตรงนี้นี่ก็คือวัดป่าจักราชอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา สมกับเป็นวัดป่าจริงๆนะสถานที่บริเวณก็สัปปายะไปด้วยนะความเงียบสงบแล้วก็ต้นหมากรากไม้นะก็มากมายหลากหลายทีเดียวให้ความร่มรื่นชื่นใจในการนะเข้ามาในบริเวณสถานที่แห่งนี้อาตมาภาพเองก็ไปนั่งอยู่นู่นนะท้ายวัดอยู่ข้างกำแพงนะก็มีปิ่นโตห่อมาด้วยนะกำลังที่จะฉันเพลนะมีคุณโยมป้าท่านหนึ่งนะก็วิ่งนะได้นำน้ำดื่มแล้วก็มีนมมีอาหารมาถวายอาตมาภาพ แล้วก็ยังได้นิมนต์อาตมาภาพนั้นไปฉันร่วมกับนะครูบาอาจารย์อาตมาภาพก็เลยบอกคุณป้าว่าก็คงไม่ได้ไปหรอกว่าเกรงใจนะอีกอาตมาภาพนั้นก็ห่อนะกับข้าวใส่ปิ่นโตมาด้วยนะก็นั่งฉันไปแบบง่ายๆนะเมื่อได้ฉันเสร็จสรรพเรียบร้อยอาตมาภาพก็เดินดูสถานที่นะดูอุโบสถเดินดูศาลาเดินดูกุฏินะเดินดูรอบบริเวณภายในวัดนะตอนนี้ก็ล่วงเลยมา สิบหกนาฬิกา ครึ่งแล้วนะ ก็แสดงว่า นำพาคุณยายมาตั้งแต่สิบโมงเช้านะตอนนี้ก็สิบหกนาฬิกาครึ่งแล้วก็จะ เกือบถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นนั่นเอง นะก็แลไปเห็นพระเดชพระคุณนะหลวงปู่ครูบาอาจารย์นะท่านขยันมากได้ ทำกิจของสงฆ์โดยการปัดกวาดใบไม้นะรอบบริเวณวัดเห็นแล้วก็ชื่นใจ แต่ก็แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะพอเดินดู ต้นไม้เดินดูกุฏิดูศาลานะท่านก็กำลังปัดกวาดอยู่ดีๆ ท่านก็วางไม้กวาดแล้วก็ไปหยิบ น้ำดื่มมา ถวายให้อาตมาภาพโอ้รู้สึกตื้นตันใจ ตื้นตันใจแล้วก็ปีติมากนะ ซึ่งเราไม่ได้ช่วยกวาดเลยนะท่าน ปัดกวาด นะเหนื่อย อาจจะเมื่อย ก็น่าจะ ดื่มฉันไปแต่ว่าท่านก็ยังห่วง นะคันตุกะ อาตมาภาพเองก็รู้สึก ภูมิใจและก็ มีความ ปิติ นะนี่ก็แสดงว่าสถานที่แห่งนี้นะได้รับความอบรม นะจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดท่านมีเมตตาอย่างสูงยิ่งนะเขาบอกว่า ดูวัดให้ดูฐานดูสมภารให้ดูพระดูเณรอันนี้เรื่องจริง นะมาสถานที่ตรงนี้ไปดูห้องน้ำห้องสุขานี่โอ้สะอาดมากเลย แล้วก็พระเณรท่านก็อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีปฏิสันถานดีมากนะ อาตมาภาพเองก็ นะ มีการ ต้อนรับอย่างดีงามนะหลวงพ่อหลวงปู่ก็ถามตลอด นะบางทีเดินไปดูกุฏิตรงนั้นไปชมตรงนี้ ท่านใดแลเห็นท่านก็ ทักทาย นะ แล้วก็นิมนต์ให้ มา ฉันกาแฟบ้างฉันน้ำดื่มบ้างก็โอ้ตอนนี้ก็ถือว่าฉันจนไม่มีท้องที่จะนะที่จะ ว่างนะท่านเมตตาสูงมาก อย่างนั้นมา เจอวัดอย่างนี้แล้วก็รู้สึกดีใจนะภูมิใจ ใน บารมีในความดีในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะท่านก็สั่งสอนอบรมพระภิกษุสงฆ์สามเณรและอุบาสกอุบาสิกา นะที่นี่ก็เป็นคนที่ ญาติโยมก็มีใจดีมากนะจิตใจดีมากพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงตาก็โอ้โหใจดีมาก นะอย่างนั้นตรงนี้ นี่ก็คือวัดป่าจักราช ซึ่งเป็นสายธรรมยุตนะอาตมาภาพเป็นมหานิกาย นะเวลาได้เดินทางมาวัดแล้วมีพระสงฆ์ท่านต้อนรับดี มีมิตรไมตรีมีความเมตตาแล้วโอ้โหดีใจมากเลยดีใจมากนะ งั้นก็ขอขอบพระคุณไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดแล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงตาที่เมตตาได้นำน้ำดื่มมาถวายแล้วก็ อนุโมทนากับคุณโยมด้วยนะ แล้วก็ ไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่ กระผมและก็อาตมาภาพนั้นนะจะได้ขอ กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็จงมา จำเพาะเจาะจงปกปักรักษาอภิบาลให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดหลวงปู่หลวงตาและญาติโยมที่ได้ต้อนรับ กล่าวกระผมและอาตมาภาพในครั้งนี้อย่างดีงามนะ ก็ขอ ให้ท่านนั้นมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญงอกงามในพระพุทธศาสนา ต่อไปนะก็ สาธุสาธุสาธุ